สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันกับผมแมนโกศินทร์เช่นเคยครับ วันนี้ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ก็คงจะต้องบอกว่าขอให้มีความสุขกันและก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับ รวมถึงสุขภาพแข็งแรงด้วยนะฮะสำหรับใครที่ติดตามกันอยู่ทางช่องทางของผมนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกับทีมชาติไทยครับ เพราะว่าเราคงจะได้ฉลองกันนะฮะถ้าไม่มีอะไรแบบว่าพลิกโผมโหฬารนะครับสำหรับสกอร์ที่เกมแรกเนี่ยไทยเราชนะอินโดนีเซียมาได้ก่อนแบบขาดลอยครับ สี่ ประตูต่อศูนย์นะฮะในศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบชิงเกมแรก วันนี้เกมที่สองครับเตะกันในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งซึ่งถ้ามีปาฏิหาริย์อะไรสำหรับฝั่งอินโดเนี่ยไทยเราก็จะได้ฉลองแชมป์สมัยที่หกนะครับแล้วก็เป็นการทวงแชมป์ซูซูกิคัพกลับมาหลังจากที่ได้แชมป์ครั้งล่าสุดคือปี สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันสิบแปด ไม่ได้นะครับ วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลมากครับ ตัวผู้เล่นก็คงจะมีการ rotation อยู่บ้างพอสมควรนะฮะก็คนที่โดนแบนในเกมที่แล้วอย่างธีราทรบุญมาทันวันนี้ก็น่าจะออกสตาร์ทตัวจริงนะครับ แล้วก็รวมถึงกัปตันทีมอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์ด้วยเพื่อให้สัมผัสบรรยากาศกับการฉลองแชมป์ในฐานะที่เป็นกัปตันทีมชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับได้ชูถ้วยได้ลงเล่นให้เต็มที่รวมถึงตัวผู้เล่นที่ยังมีโอกาสได้ลงเล่นน้อยหลายๆคนก็จะได้ลงโชว์ฝีเท้าเพื่อจะสร้างความสุขให้กับนักเตะทุกคนในทีมเป็นกำลังใจที่ดีในการจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจนภพโพขีซึ่งเป็นหนึ่งเดียวที่ยังไม่ลงสนามนะครับรวมไปถึงอย่างพวกวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญธนวัฒน์สิงห์จิตถาวรนะครับหรืออาจจะเป็นศิวกรเตตระกูลนะครับแนวรับที่ยังไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยนะครับก็น่าจะลงเล่นมากขึ้นหลายๆคนนะครับปวีตันทเตมีถ้าหายเจ็บก็น่าจะลงเล่นได้นะฮะรวมถึงแนวรุกอย่างปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์อะไรพวกนี้นะครับกองหน้าอย่างสุภชัยใจเด็ดก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเลยนะฮะส่วนฝั่งของอินโดนีเซียครับก็ไม่มีทางเลือกครับต้องเปิดเกมรุกตั้งแต่เริ่มเขี่ยบอลนะฮะเพื่อจะเอาประตูแรกให้เร็วที่สุดเพื่อให้ความหวังมันยังพอมีแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยตัวผู้เล่นของอินโดชุดนี้เกมแรกเราเห็นแล้วว่าคือถึงแม้จะมีความเร็วมีความคล่องแต่เขาขาดประสบการณ์แล้วก็ขาดเรื่องของ การควบคุมสมาธิในช่วงต้นเกม ห้า นาทีแรก ห้า นาทีท้ายนะฮะรวมถึง ห้า นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครึ่งหลัง อะไรพวกนี้ครับดูเขายังเป็นบอลแบบวัยรุ่นนะฮะที่ การแบ่งพละกำลังในการเล่นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในอนาคตน่ากลัวแต่ตอนนี้ยังยังไม่ดีพอที่จะสร้างความลำบากใจให้กับทีมชาติไทยได้โดยเฉพาะเกมนัดชิงที่มันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีเท้ามันต้องเรื่องของประสบการณ์เรื่องของการควบคุม อารมณ์นะฮะในเรื่องของการเล่นในบรรยากาศที่ต้องค่อนข้างตึงเครียดกดดันเนี่ยนะครับรวมไปถึง เรื่องของประสบการณ์ในเกมนัดชิง ซึ่งนักเตะไทยผ่านมาเยอะนะครับในระดับนี้นะฮะแล้วก็รวมไปถึง ทีมเวิร์คความหลากหลายในการเล่น ความหลากหลายในเรื่องแท็กติกนะฮะความหลากหลายในการใช้ความสามารถเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นผมว่าไทยเราเนี่ยก็ยังดีพอที่จะย้ำแค้นได้และสกอร์เนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ขึ้นถึงสองลูกขึ้นไปด้วยนะครับไม่น่าจะยากเย็นเกินไปสำหรับการฉลองแชมป์และก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนบอลชาวไทยในช่วงค่ำวันนี้สำหรับทีมชาติไทยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์มี ข่าวคาเราเรื่องของย้ายทีมรวมถึงวิเคราะห์เกมฟุตบอลไทยลีกซึ่งจะกลับมาในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็เอามาฝากกันเช่นเคยแน่นอนนะครับเจอกันเป็นประจำนะครับกับผมแมนโกศินทร์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ